ตอนนี้มาดูการ ตรวจร่างกายเพื่อคัดเลือกทหารนะครับ ตอนนี้มาดูเอกสารช่วงเอกสารช่วง ดูเอกสารตรวจร่างกายบางคนก็สมัครครับ ตอนนี้ประมาณ9ตำบลนะครับ นี่ก็ พี่น้องเองก็มาด้วยครับ นะเต็มเลย คนเรียบร้อยก็ไปกินข้าวกินน้ำครับอันนี้ก็มาดูการตรวจเอกสารดูร่างกายนะครับ ครับไม่ค่ายก็มาเต็มเลยครับ ไม่ขายก็มีครับ ครับผมครับผม ครับผม สวัสดีครับ ครับนี่ครับ เดี๋ยวบ่ายๆครับตั้งบ่ายตอนนี้ เที่ยงครึ่งครับ ประมาณสักบ่าย 3น่าจะได้ออก บ่าย 4นะมารอดู โจ๊กใบดำใบแดงไหมครับ ครับคนสุดครับเองวันนี้2 เมษายน 68ครับ ครับหลายๆมี16ตำบลแบ่งออกเป็น 9กับ8เนาะ8ประมาณนี้ครับ